เมื่อใจหมดศรัทธาในความวุ่นวาย ก็เป็นสัญญาณว่าธรรมะกำลังเรื่องทำงาน ในเมืองพาราณสี มีชายหนุ่มผู้หนึ่งชื่อว่ายสะ เขาเป็นบุตรเศรษฐี เติบโตในวังหรู มีหญิงสาวล้อมรอบ มีดนตรี อาหาร และความสุขสบาย ชีวิตของเขาดูเหมือนจะมีครบทุกอย่าง แต่คืนหนึ่ง ยสะตื่นขึ้นมากลางดึก เมื่อหันมองไปรอบตัว เห็นหญิงสาวที่เคยปรนนิบัติ นอนหลับท่าทางเปรอะเปื้อน สำรับอาหารเกลื่อนกลาด แสงไฟสลัว สะท้อนความวุ่นวาย และความเปล่าเปลี่ยวในใจ เขาจึงพึมพำว่า อุทาน โลกนี้วุ่นวายหนอ โลกนี้ขัดข้องหนอ โลกนี้เป็นทุกข์หนอ เสียงคร่ำครวญนั้นทำให้พระพุทธเจ้าทรงสดับได้ด้วยทิพยโสต และพระองค์เสด็จไปยังป่าอิสิปตนมฤคทายวัน เพื่อโปรดยสะในยามรุ่งสาง เมื่อพระยสะได้ฟังธรรมจากพระพุทธเจ้า ใจของเขาก็ค่อยๆสงบลง เห็นความจริงของชีวิตว่า ความสุขทางโลกไม่เคยพาให้พ้นทุกข์ได้เลย ไม่นานหลังจากนั้น เขาก็บรรลุเป็นพระอรหันต์ และต่อมาพ่อของเขา แม่ของเขา และเพื่อนๆอีกหลายคน ก็เข้ามาฟังธรรมและบรรลุธรรมตามไปด้วย พระยสะจึงเป็นผู้มีบทบาทในการขยายศาสนา เป็นหนึ่งใน ห้าสิบห้า ภิกษุแรก ก่อนการส่งภิกษุไปประกาศธรรมยังดินแดนต่างๆ ข้อคิดจากพระยสะ การเบื่อโลกไม่ใช่ความอ่อนแอ หากคือสัญญาณของผู้ที่เริ่มเห็นทางออกจากทุกข์ทั้งปวง